ดีครับทุกคน วันนี้จะมา เล่น The Strongest Battleground น้องไม่อยู่แฮะ เออ ไม่เอาอะบอสมันสู้ไปยังไงก็ได้ เฮ้ย แกจะทำอะไร เออ ได้เวลาใช้วิชาลับแล้ว เออ ต่อยแม่มเลย ได้เวลาใช้วิชาลับแล้ว วิชาลับก็หายตัว วิชาลับหายตัว ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ น้องไม่อยู่ก็ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับไมค์ครับ ยังไม่ทันได้ลงคลิปเกี่ยวกับสกายเปียเลย เดี๋ยวก็ไปลงแล้วกัน ปั๊บปิ๊บไปปั๊บปิ๊บไปอ่ะปั๊บปิ๊บไปปั๊บปิ๊บไป I wanna help, wanna help, help, help me, help, help, help me, help, help me, help, help, help me. โอ้ เรียบร้อย กดเยี่ยม เรียบร้อย ปั๊บปิ๊บไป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  ได้เวลา1-1แล้วฮะโฟ ใครเคยเล่น The Strongest Battleground บ้าง ใครเคยเล่น The Strongest Battleground เป็นเกย์ อ๋อตกตกตก เริ่มเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้เปลี่ยนตัวเลย แหลกเว้ย เอาเฮ้ย ไอ้ บิน ปั๊บปิ๊บไปปั๊บปิ๊บไป เรียบร้อยเฮ้ย บินไปเลย เว้ยไม่โดน แต่โดน เรียบร้อยโดนตอกส้น เฮ้ยที่ไหน ผักแม่มเลย เอ้ย เอา รู้ wall combo นะแต่ wall combo ไม่ได้ ไม่มีที่ให้ wall combo เลยอ๋อกำแพง เออเล่นตรงกำแพงนี่แหละ เอ้ยชิบหายชิบหาย เออ เอ้ยไปเลยไปเลย โอ้ยชิบหาย เกือบแตก เฮ้ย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  อายายา เรียบร้อยใหม่ ชิบหาย อุ้ยกระโดดกระปิมดูอะไรอะ อ้าวอ้าว โอ้ย เปิดล่าด้วย โอ้ เอ้ย เรียบร้อย อะไรอ่ะ ก็ได้ มีพิมพ์ไม่ได้อะ ไอผู้เล่น toxic ใครเคยเจอผู้เล่น toxic บอกด้วย ไม่รู้วิธีเปิดแชร์คอมเมนต์อ๋อรู้อยู่ วิธีเปิดแชร์คอมเมนต์อะ บาปี้ไปบาปี้ไปไอเจอไอผู้เล่นท็อกเกย์ เจอผู้เล่นท็อกไก่ ผู้เล่นท็อกไก่ ใครที่เล่น The Strongest Battleground อยู่ตอนนี้เป็นเกย์ หาเล่นตัวอื่นแล้ว ส่วนนี้ก็ไม่เอาอ่ะ กระบองนี่แหละตัวเกรียนเกรียน เกรียนเลยแม่ม เอา เรียบร้อย ได้คิวมาหนึ่งคิว เรียบร้อยโดนแล้วไปเลยไปเลยไปเลย แฮมเมอร์แฮมเอ เน็ตฉัน ทำไม เน็ต เรียบร้อยอุ้ยบินลง แยกอ่ะโอ้ โอ้ย โอ้ยแบตเตอรี่เหลือ 10ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชาร์จ ถ้าเหลือ 5เดี๋ยวไปชาร์จกัน บิน เน็ต ชาร์จแบตดีกว่า เน็ตจะได้ แรง แรง ละ โอเคเน็ตเข้าแล้วเอ้แบต โอเคโอ้ย ทำไมแบตชาร์จไม่เข้าอ่ะ ขยับมานี่สิ โอเคเอาเข้าแล้วจบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ